สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กับผมช่างแสงนะครับ มื้อนี้ผมสิพามาเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมครับ แต่ว่าอ่า มอเตอร์พัดลมที่ได้มาใหม่นะครับพี่น้องมันมีสายอยู่สี่เส้น เราบ่รู้ว่าเส้นใดเป็นเส้นใดเนาะครับผม เส้นใดคือเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม แล้วเส้นใดคือสายนิวตันนะครับผม ไปตรวจเช็คหา นำเบอร์สายหาค่า ขดลวดพร้อมกันเลยครับผม มื้อนี้เราสิเปลี่ยนทั้งเบิดสองตัวนะครับพี่น้อง แต่ผมสิเฮ็ด ตัวเดียวนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดตัวที่สองครับ โอเคไปเบิ่ง วิธีหาแรงดัน หาค่าต้านทานของขดลวดกันเลยครับผม เป็นเอิ้นว่าค่าต้านทานว่าซั่นพี่น้อง ครับผม อันแรกเราก็ ใส่โอห์มมิเตอร์นะครับพี่น้องเป็นตัววัดนะครับผม เป็นตัวหานะครับผมใส่ ผมใส่โอห์มนะครับ เป็นของดิจิตอลนะครับผม กะ ปรับไปที่โอห์มนะครับแล้วก็กด กดไปตรงติดๆพี่น้อง ผมเคยเฮ็ดไว้แล้วครับผม ไปตรงที่ติดๆนะครับผม เอาเสียงบ่มีพี่น้อง นี่ครับผม ไปตรงนี้นะครับ มันบ่โฟกัสนะครับพี่น้อง บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิบอกเองนะครับผม ผมสิบอกว่าอ่าได้เท่าใดเท่าใดเนาะครับผม ทดลองสาย สายสีขาวครับผมสายสีขาวกับแดงเนาะครับผม ได้ ห้าสิบสามโอห์มครับผม น้ำเงิน ห้าสิบหกโอห์มครับผม ห้าสิบหกจุดสาม ดำ ดำได้ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งครับผม อืมสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดจุด เจ็ดแล้วครับผมโอเค น่าจะเป็นดำนะครับผม ตะกี้ดำกับน้ำเงินนะครับ เอ้ยดำกับขาวเนาะ ดำกับขาวสี่ร้อย ได้ไหม สี่ร้อย ได้ห้าร้อยสิบสองครับผมเรียน โอเค เอา มันได้เท่าไหร่เราก็จดไว้นะครับผม ดำ ดำบวก ขาว เท่ากับ ห้าร้อยสิบสองนะครับผม แล้วก็เอา ดำอีกครับผม ดำบวก แดง ดำบวกแดง เท่ากับสี่ร้อย ห้าสิบสามจุดห้า แดงนะครับผม สี่ร้อย ห้าสิบสามจุดห้า น้ำเงิน แต่ก็เป็นน้ำเงินกับ ดำนะครับผม ได้ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ทดลองดำกับ ขาวอีกรอบหนึ่งครับผม ดำกับขาวเลยสี่ร้อย เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ สี่ร้อย เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ เอากลับมาหาค่าเบอร์ของมันเลยครับผม ตอนนี้เขาได้ครบทั้งสาม เสร็จแล้วครับผม ปิดอันนี้ไว้ไว้ครับไม่ได้ใส่แล้ว นี่นะครับผม เป็น นี่นะครับท่านผู้ชม ดำบวกขาวได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ดำบวกแดงได้ สี่ร้อยห้าสิบสาม ดำบวกน้ำเงินได้ ห้าร้อยสี่สิบแปดจุดห้า ค่าต้านทานตัวนี้ตัวนี้นะครับ อันนี้ หน่อยก็มู่นะครับ จะจะเป็นหมายเลขสามนะครับผม อ่าเอาเขียนหมายเลขสามไปนี่ก็แล้วกันนะ ตัวนี้หน่อยที่สองนะครับผม ห้าร้อย หน่อยที่สองนี่เป็นหมายเลขสองนะครับผม ห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับผม ห้าก็จะเป็น หนึ่งเป็นน้ำเงิน สองก็ขาวนะครับผม สามก็คือแดงนะครับผม แดง นี่ครับผม ตามนี้นะครับพี่น้อง เบอร์หนึ่งสีน้ำเงิน เบอร์สองสีขาว เบอร์สามสีแดง ไปเราไปต่อประกอบกันเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมสิประกอบ เขาครับตัวสีน้ำเงินตัวนี้นะครับผม สีฟ้านะครับผม ใช่ครับพัดลมสีฟ้าตัวนี้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์นะครับ ครับตอนต่อไปนะครับผมจะทำการแกะมอเตอร์ออกนะครับผม เพราะว่าผมก็ได้แกะไปส่วนหนึ่งแล้วเนาะครับผม มันจะมีหัวน็อตอยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ครับผม ถอดออกเลยครับผม ถอดออกแล้วก็ดึงออกมาครับผม ดึงเอาไอ้ นี่ออกมาแบบนี้ครับผม ดึงเอาชุดมอเตอร์ออกมาครับนี่ครับผมหลุดออกมาแล้วครับ เก็บหัวน็อตไว้พี่น้องเดี๋ยวมันจะหาย หมุนเข้าไปยัก สองสามเกลียวครับเดี๋ยวมันที่หลุดหายครับ แล้วก็ ชุดซ้ายนี่ เอา ตรงนี้บ่ออกก็ได้ครับผมจุดซ้าย เอาแต่ตรงนี้ออกเนาะครับผม กล่องที่อยากไกลนิดนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนนะครับผม ชุดไส้เขาจะดันหลังออกนะครับผมดันตูดออกนะครับผม หัวน็อตนี้ตรงนี้ครับผม ขันออกมาเลย อาจจะบ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับกล้อง บ่ค่อยโฟกัสปานใดก็ ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม เอาตัวไม้ใส่เข้าไปแทนครับผม กึบกับ อ้าวนี่เด้พี่น้องเพิ่นเขียนบอกอยู่ตัวนี้ไหม โอ้ นี่ครับพี่น้อง บ่ได้หายากเลยมัน นี่นี่เพิ่นบอกไว้เยอะเลยครับ Yellow เดี๋ยวผมหาแนวหน่อยๆมาสีเบิ่งครับผม นี่น้อยสุดแล้วครับ Yellow เข่าแคบครับผม เข่าแคบก็คือ capacitor นะครับตัวนี้แต่ว่ามันมันบ่เป็น yellow แล้วครับเนี่ย มันออกมาเป็น black สีดำสงสัยสีอยู่ด้านในครับผมเฮาแนมบ่เห็น แล้วก็ตัวที่สองเป็น อีหยังนี่ black ติ black กับดำคือกันครับผม เข้า capacitor ตัวนึงก็ออกมาเป็นสายดินสาย neutral นะครับผม number สาม red ครับผม สีแดงนะครับผม number สอง white ครับผมตรงกับที่เขาเขียนไว้เลยพี่น้อง แสดงว่ามาถูกทางนะครับผม แล้วก็ white เนี่ยขาวนะครับผมหมายเลขสอง blue หมายเลขหนึ่งครับผมสีน้ำเงินหมายเลขหนึ่ง มาถูกทางพี่น้องเอ้ย ถือกันจบเจียพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ นี่แหละครับวิธีการหาค่าต้านทานของขดลวดของพัดลมของ ในแบบของผมนะครับผม คิดว่า ทางคนอื่นก็น่าสิเฮ็ดประมาณเดียวกับผมนะครับผม อ่ะเข้าไปประกอบตัวนี้กันครับพี่น้อง ไปเบิ่งวิธีการทำกันครับผมพี่น้องวิธีวิธีการประกอบนะครับผม เอาเสียบไอ้มอเตอร์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่กึบกับเข้าไปครับผม กะ น็อตตัวหันละครับผมขันเข้าไปครับผม ขันเนียนเลยครับผม ขันเนียนเพิ่นกะมันก็หมุนได้คือเก่าละพี่น้องเพราะว่ามันไอ้ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นอ่า มาร์กน็อตไว้แล้วเนาะครับผม เพิ่นอ่าเพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดครับเฮ็ดพอดีไว้แล้วนะหัวน็อตเอาขันแน่นไว้เป็นหยังถอดตัวนี้ไว้ครับผม ตัวนี้บ่ได้ใส่พี่น้องเพราะว่า มันมีล็อกพิเศษอยู่เนาะครับผมเพิ่นเฮ็ดออกมาแบบใหม่เดียว เก็บไว้ครับผมเพื่อได้ใส่ ตัวนี้ดึงออกได้เลยครับผม ที่ได้ถอดดากพี่น้อง ถอดดากออก เดี๋ยวผม ขอประกอบ จนเรียบร้อยนะพี่น้องผมจังสิถ่ายทำ ขั้นตอนการ บัดกีให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับผม อ่า ขั้นตอนการร้อยสาย ถ้าเป็นพัดลมยาวนะครับพี่น้อง มันก็สิมีเทคนิคการร้อยสายอีกแบบหนึ่งเนาะครับผม มันสิ แย่ยากนะพี่น้องบอกง่ายๆเนาะบอกภาษาเป็นแบบภาษาบ้านเฮามันสิ สอดเข้า หูเก่ามันยาก เราก็ต้องมีเทคนิควิธีการ เฮ็ดอีกแบบหนึ่งเนาะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้ดึงออกมาได้เลยครับผม เราก็เอาของอ่า ของไม้นะครับที่ได้มาใหม่นะครับผม สอดลงไปครับ เสียงเห็ดอยู่ผู้เดียวพี่น้อง นี่ลงไปได้เลยครับผม อันนี้มันแลนหน้าแลนหลังเดี๋ยวผมขอใส่อัน ตัวล็อกมันก่อนพี่น้อง ตัวไส้มันแม่นบังคับไส้ไหมครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวผมใส่กันนะครับผม นี่ครับมันอยากหมุนไปหมุนมาดีหลาย จักสิหมุนไปใส่บ่เวียนหัวซะเด้บุญ แม่นน็อตตัวนี้พอน็อตบังคับไส้ก็ยังยาวแต่ มันน็อตพัดลมติอันฝาดากมันดื้อตัวนี้ไหม บ่แม่นอยู่ดอกแค่นี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดเองหลงเองแหละครับผม <laughs> อยู่คนเดียว นี่ ทานี่ทรงสิถนัดกว่าเนาะพี่น้อง นั่นเรียบร้อยครับผม ต่อบัดกีใช่เลยครับผม โอ้บัดกีกับต่อเลยก็ได้นี่พี่น้อง ง่ายดีเนาะ โอเคเอา เอาตัวนี้ต่อเลยดีกว่าพี่น้องไม่ต้องไปบัดกีให้มันเมื่อยเนาะครับผม เอาแบบง่ายๆเลย นี่ นี่สิบัดกีเพิ่นอยู่อ๋อมีดก็ตัดบ่เข้าครับ นี่สองตัวเลี้ยงกันเลยพี่น้อง <laughs> เอาแบบนี้เลยครับผม ผมมาที่เฮ็ดงานถนัดเนาะแบบนี้เนาะ ฝุ่นหลายหลายอันนี้ ที่ฝ้านะ ตายตายฝุ่น หืม ขาดถึงมือของอีก <laughs> งาน โอ้เดี๋ยวไปเอาแปรงปัดให้เพิ่นกันพี่น้อง มันอันนั่นปวด ครับเริ่มจากเบอร์สามพี่น้อง นี่สายสีแดงนะครับผม อ่าตรงนี้มันที่มี ตรงนิ้วผมนะครับผมตรงมือผมชี้นะครับมันที่มีหมายเลขสามสองหนึ่งนะครับผม ผมจะทำการเชื่อม บัตบัตกีอ่าหมายเลขสามก่อนนะครับผม หมายเลขสองครับสีขาว หมายเลขหนึ่งครับสีน้ำเงิน ส่วนเส้นนี้ก็สีต่อกับตัวนี้นะครับผม เห็นไหม เส้นสีดำกับสีต่อขึ้นเหมือนเก่าเนาะครับผม มา มาเครื่องสีฟ้าครับผม จากสีแดงคือเก่าครับผม สีแดงหมายเลขสาม โอเค สีขาวหมายเลขสอง โอเค สีน้ำเงินหมายเลขหนึ่งโอ้ฝุ่น ยักษ์ใหญ่ครับผม หมายเลขหนึ่ง เรียบร้อย ตรงนี้เราก็สิทำการ นั่นเลยพี่น้อง ตัดต่อเลยครับผม ตรงนี้สายมันบางนะครับเราต้องระวังแน่หน่อย เพราะว่าอ่า กรรไกรนะครับมันคม แต่ว่าเราอัน ตัดเข้าไปกึบ น้ำหนักมือบ่ได้ก็ ขาดพี่น้อง ตัวนี้คือกันครับผม นี่เนาะ สีแดงนะครับผม เครื่องสีแดงครับผมพัดลมตัวสีแดงนะครับผม หัวจุกเอาออกทิ้งเลยครับผมไม่ได้ใส่งาน น้ำหนักมือต้องได้นะครับผม นี่นี่สายนี่มันบอบบางระวังในเด้อพี่น้อง สายสีดำเนี่ยครับผมสายอ่า มาจากมอเตอร์เนี่ยครับผมมันเสียหน่อยก็ต้องระวัง เอามีดตัดมีดกรีดแล้วก็ต้อง ย่านมันขาดพี่น้อง นั่นเรียบร้อย เดี๋ยวหาประเทศมาพันกันพี่น้อง อืมประเทศได้แล้ว ฝุ่นหลายพี่น้องเอ้ยอันในพัดลมในอันนี้เพิ่นเอิ้นหยังก่อครับ รถขายของหลายหลายพี่น้อง แล่นสวนสนามกันนี่รถขายของก็ได้ <laughs> โอ้ จักไขที่มาซื้อกระดอกกระเดียนเนาะพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นเนาะพี่น้องทำมาหากิน บ่ซื้อว่าเป็นหยังเนาะครับผมโอ้ล้นล้น บางครั้งบางที่มีเสียงรบกวน ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับผม ขั้นตอนต่อไปครับผม ทดลองพร้อมกันสองตัวเลยพี่น้อง พอดีมันแล้ว แล้วพร้อมกันทั้งสองตัวเลย ต้องคอยมาไล่ปิดตูดปิดดากนะครับผม อืม เติบกล่องมานิดนึงเนาะครับผม ดูแฝด แฝดคนละฝาครับผมคนละสี อ่ามาทดลองพร้อมกันเลยครับพี่น้อง เบอร์หนึ่งครับ เอาขึ้นมีดพี่น้องเลย เบอร์หนึ่งเอามีทั้งสองตัว ก็บ่ถือติ <laughs> ตายพี่น้อง โอเคครับผม เบอร์หนึ่งบ่ติด มันอันนี้พี่น้อง สวิตช์บ่ดีครับผม สวิตช์บ่ดีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมต้องถอดมาซ่อมไหมครับผม สวิตช์มัน โอเค หมุนดีขนาดพี่น้อง แต่บ่เย็นครับผม มันบ่มีใบ <laughs> มันบ่มีใบเลยบ่เย็นนะพี่น้อง โอเค คุ้มค่าครับผม คุ้มค่ามอเตอร์ครับผม ร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง ได้ครบทุกอย่างครับผม เพียงแต่เอามาประกอบลงไป บ่ต้องไปพันเมื่อยพี่น้อง แท่นพันผมก็มีอยู่ดอกครับ ผมบ่มีเวลามาพันเนาะครับผม เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฮ็ดแบบนี้ไปก่อนครับผม แต่แต่เราก็ต้องถามลูกค้าว่าเปลี่ยนมอเตอร์ไหม เปลี่ยนบ่ราคาเท่านั้นเท่านี้เราก็บอกเพิ่นไปนะครับผม ครับพี่น้อง ผมก็สิถอดรื้อชุดปลั๊กมาเฮ็ดนะครับผม ชุดสวิตช์มาเฮ็ดนะครับผมนะมันบ่ค่อยนั่นสวิตช์บ่ดีผมสิรื้อชุดสวิตช์มาซ่อมนะครับผม ครับผมคลิปเปลี่ยนมอเตอร์พัดลม ตรวจเช็คหาค่าต้านทานของขดลวดนะครับผมหาน้ำเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับผม เบอร์สามนะสิครับผม เพราะว่าเฮาได้มามันบางเที่ยเพิ่นบ่บ่เขียนบอกนะพี่น้องเฮาก็ต้องมาตรวจเช็คหา วิธีการหาก็ตามคลิปวิดีโอที่ผมได้เฮ็ดไปล่ะครับผม ครับผมคลิปเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ